อ่ะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมมงคลชัย ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองสามสามอาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์
กับที่เดิมปิ่นเกล้านี่เองมีใครเป็นคู่บังซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
ใช่ครับ มีพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็พวกไหนค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอสี่พลัง
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ใช่
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
กับในตีครับ
วันนี้มาเจอสี่พลัง
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ตามเกมกันไปเรื่อยๆใช่
จะต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปเดียวล่าสุดต่อยไปที่
ใช่ กองทัพอากาศ
วันนั้นต่อยกับ
อืมผมลืมละ
เปมั่งไปไหนครับวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ใช่ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวทร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองวันนี้ต่อยร้อย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเมื่อเช้ามาแวนน้ำหนักนี้
พอดีครับ
มาผ่านเรียบร้อย
ใช่
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเนาะ
พอครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
หกสิบกว่า
คนจังหวัด
สี่สิบเจ็ด
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่นะ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ โอเค